ไอ้ฮักก็พาพี่ในรถเขาเด้
สวัสดีครับพ้อกันนี่แล้วครับกับผมนะครับเอกช่อง
อครับเด้อของท่าน คุณตาคุณยายสวัสดีเด้อครับเด้อคุณตาคุณยายใจไอ้พ่อแม่เฮามาอีกแล้วคนเดิมที่ไม่ไงครับคนใหม่ตีไว้กับบอฟัง
ไลค์สาระชาแนลครับ วันนี้ อยู่ที่งาน นี่ครับ บุญบั้งไฟบีบข้าวปุ้นเบิงบุญบั้งไฟนี่วันที่ 3มิถุนายนนะครับ
ครับมาอีกเหมือนเดิมคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณทีมงาน
เมื่อวานเป็นการแห่เนาะเมื่อวานเป็นการแห่ขบวน
เทศบาลนาโพเนาะครับกุหลาบแดงมาพิเศษสำหรับหนาเวทีครับผม
บั้งไฟเอกครับเดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวจะมีการจุดบั้งไฟสูงนะครับ แข่งกันนะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศภายในงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
ก่อนสิไปย่างอื่นกับเต้ยสะบันเต้ยมวนจักบาทสะบัน
เดี๋ยวไปติดตามกันครับผ
จังไฟ
ม
เข้าสู่กิจกรรมดีๆของเราเนาะครับเนาะครับผมฝากให้เจ้า สาวนาโพเอ้ย พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อ
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการแข่งขันบีบข้าวปุ้นด้วยนะครับ
บัดย้ำไป เมื่ออะไร นั่งนอนส่งขึ้นมา ยังออก เพื่อเป็นผู้ใดบ่มีผัวจับมือได้ไหม และเป็นไอ้อุ่นเมื่อยามบทเงา มีผัวคนไหนยังเศร้าใส่ไว้ไว้เลย <laughs> เมื่อยามกุศลมันคงผ่อนคลาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่รักเนาะครับเนาะเอื่อยไอ เอื่อยไอน้องลงเขาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะครับ ครับ ใส่วันที่14 กุมภาพันธ์ใจจำลองจะได้เป็นดอกไม้ ดอกไม้สิมาให้สยังเกิดบางครั้งเขานั่งใกล้กันเคยเอาลงมาทางพิงอีกแล้วนั่งจำได้หรือว่าเรื่องแม่นอสาตัวนั้นเกิดพอละวันนั้นในครั้ง ว่าใจที่มอไปนางว่าใจที่มอไปนางกุหลาบสีแดงบานวันวาเลนไทน์ ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมกันก็ยอมซ้อมเมื่อไหร่สิลุนเมื่อไหร่สิพ้นในดำคำหมดมากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายปรารถนาวันนี้จะพากระหลุนลมพื้นที่ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป ถึงมันจะไม่ได้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอโยนลงป่า วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา ขอเสียงคนไหลหัวมาเต้นนะครับ โอ้ย ขึ้นมาบานเมืองสันน้องเยาก็เป็นนักเยาว่าขึ้นเยาอย่าลงให้ขึ้นพอคน ให้ขึ้นพ่อคนทรงเดินนางกันจะมักมันใช้ส่งขึ้นเดินน้อง ส่งเชิญเดินน้อง ขอบคุณครับมีแต่ความหักความแพงเนาะครับเนาะเทศบาลนาโพ เป็นพลังความสามัคคีบุญประเพณี บุญบั้งไฟประจำปี 2567 ฝากดวงใจสอดเอาไว้ตำนานบุญบั้งไฟนะครับผม โอ้ไม่ห้างบอกเอาได้ครับรอบนี้เราจะเซิร์ฟเป็นแบบลำวงนะครับผม มา ลำวงด้วยกันนะครับผมรอบนี้ครับผมแบบอีสานบ้านเฮาครับ โอ้มาครับหางเกิดมานำอยู่สาวลำมานำอยู่ครับสาวลำ เดินบนทางนี้เลยครับเดินบนนะครับเดินนะครับตากล้องมิกเซอร์เอากล้องมาจับภาพสวยๆพร้อมครับเหมือนหมอลำพากันวัน เมฆดำมาลอยปวนฝนตกมาสู่อีสานขอบคุณครับขอบคุณคุณยายครับ
ฝนตกแล้ว
โมจะบินกับแกถูกคนเล่เขียวตัดพันควายทุย
เอาฟอนเนี้ยฟอนเนี้ย ฟอนเนี้ย <laughs> เป็นตะมวนนะ
สวดให้เจ้าของนะครับ
สดๆนะ
ได้มวนก็เบาบทคักๆข้อหาโมงแรงนะ
ตอนนี้ท่าน
มื้อนี้เอาให้นักร้องกับนักดนตรีให้น้ำเกลือไปบ้านโลด
นายกเทศมนตรีนะครับ ประกาศบอกว่าจะไม่มีการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่ามันสนุกเกินไป <laughs> นะ
หลวมตัวแล้วเบาบทสักหน่อย
นักดนตรีก็สนุกนะครับ คน
นะพี่ไซ
มาร่วมงานก็สนุกเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะเอาบ้านเนาะ
ก็เลย จะนำเงินรางวัลเนี่ยมารวบรวมแล้วก็หารกันทั้งหมดเลยนะครับ
วันนี้เขากี้ผมเหมาพระเยสมไว้ไปอยากกินเขากี้ก็ไปกินเด้อ
ก็แบ่งกัน นะครับ ก็เดี๋ยว ภาพบรรยากาศเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งรอบๆแล้วกันนะครับ
ถ้าผู้ใดบ่ทันได้คืนจะไปกิน เอาถอย
โอ้มีหอดสอยตัวสนะ
สอยสอยละพี่น้องฟังสอยเอ้าสอยสอยละพี่น้องฟังสอย
เอา สอยพะนะ
นกกระแตบินความปลายตาลมีคนรายงานว่าหมอลำค่อยน้อยอันนี้กาสอย
มาสร้างบาร์เลยบัด <laughs> โอ้ยปานไปเห็นของเพิ่นเว้ย
ธรรมดาละเบาบนเกิดมาลำบากยากเข็นเกิดมามีแต่ความลำบากยากเข็นเกิดมามีปมด้อยแขนหน่อยก็ค่อย
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบริเวณรอบๆครับของแต่ละหมู่บ้านเนาะ
ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ แต่มันเป็นย่ามอยู่เลยย่ามมันขึ้นมา มามวนกันต่อครับพี่น้องผลงานการล่ำพาของไอ้มนต์แท่นลำชีอย่าร้องไห้
อันนี้หมู่ 13หมู่13มันบ่ครับเนี่ยหมู่13แม่สวัสดีครับ จำผมได้บ่เนี่ย จำผมได้บ่
ว่า
เอก
บักเอ็กตกอ้องบักเจ้าบักแหล่น่ะคือว่าไปหาแหล่เนี่ย
<laughs> แม่น เอากลับไปยื่นเด้ไปซื้อเขายื่นเด้
ลำชีไหล ลอง
<laughs> เอาตอนนี้ละ
ละอายมายืนคอยมอง มายืนจ้องู
อันนี้หม่13
อยู่ริม ทาง
กะ
ละมาสิตกสา
เดี๋ยวเพิ่นจะบ่มีการแข่งหรอกครับเดี๋ยวจะไป
เดินเอา
เบิ่งแข่งบั้งไฟสูงหรอกกันเนาะ
รักไปมายืน
ตอนนี้เอาเงินรางวัลมาแบ่งกัน
ให้ อยู่ฟังที
อันนี้หมู่ไหนวะเนี่ยหมู่14
ไม่ห่างราสนีเลย
หมู่14หรือหมู่2 นี่แหละ
ละอายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยเยียวยา ลาเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สะเดอ น้อง เอาไป ลำชีอย่าร้องไห้
หมู่4บ้านขมิ้นน้อย
มองเห็นน้ำที่ดีเคยมีความหลังแค่ความต้องเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งเตียง เขาทำขอโทษความรักที่ยังเป็นอยู่หัวใจพร่ำเพ้อถึงเธอไม่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้เขาไปไม่กลับเขาพาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนดวงไม่ ดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาให้ลืมกันสามาเริ่มกันใหม่สองมาผู้ใดเอาใจเจ้าสอง ลองมาให้รักไม่มาตั้งตัดอะไรไปกับพี่น้องหันมาจองไม้ของคนมันคนเคยอยู่ไกลเอาใจเจ้าสองมา สัญญิงสัญญาเมื่อเรื่องไม่มาเจ้าอย่าไม่มองที่มีสำรองรังความหมองไม่ให้เท้า หยุดน้ำตานางจะน้องในนางลำทีเอาความขับโลกไปเผาเอาใจสองเราเกียงมา ฮึบฮึบ ข่าวคนนั้นสินอนหลับฝันลามาถึงยับเป็นเขาคนนั้นสินอนหลับฝันลามาถึงยับเป็นมาละขึ้นละมือ ละมือเขาก็ลา ลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักตัว ใจ พี่ก้อยเป็นห่วงเอาห่วงเอาห่วงสาวลำน้ำชี น้ำที่บ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา